ไทยเติบโตเป็นศูนย์กลางความมั่นคงทางอาหารของโลก นี่คือความสำเร็จที่ได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศที่ไทยได้นำความสามารถและศักยภาพของตนเองไปสู่การค้าโลกแต่เหตุใดที่เราเป็นเจ้าของความสำเร็จนี้ และเราจะเติบโตไปยังไหนในอนาคต มาดูกันว่าทำไมไทยได้รับความสนใจจากประเทศต่างๆ และเป็นศูนย์กลางของการค้าโลกในอนาคตอย่างไร นางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้แถลงความสำเร็จของไทย ในการประชุมระหว่างประเทศ ในเวที ASEAN APEC ซึ่งเป็นครั้งที่ไทยได้นำความคิดเห็นและศักยภาพของตนเองไปสู่เวทีการค้าโลก นางศุภจีได้เผยว่าการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ภูมิรัฐศาสตร์ และขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจกำลังเปลี่ยนแปลงทำให้ทุกประเทศต้องเร่งหาพันธมิตรใหม่ และสร้างศักยภาพใหม่ของตนเองรัฐบาลไทยได้นำของท่านนายกรัฐมนตรีมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการค้าและเศรษฐกิจของประเทศ เราต้องเปลี่ยนแนวทางการค้าไปจากการส่งออกสินค้าเกษตร ต้นน้ำเช่นข้าวยางพาราหรือมันสำปะหลังเป็นการสร้างศูนย์กลางความมั่นคงทางอาหารของโลก นางศุภจีได้เผยว่าการเปลี่ยนแนวทางนี้ได้รับความสนใจมากจากประเทศต่างๆ เพราะทุกประเทศกำลังมองหาความมั่นคงทางอาหารระยะยาว และไทยมีศักยภาพและความพร้อมในเรื่องนี้ กระทรวงพาณิชย์ได้มีโอกาสหารือกับรัฐมนตรีของ 5 ประเทศเพื่อขยายความร่วมมือทางการค้าและสร้างตลาดใหม่ นายกรัฐมนตรีได้หารือกับผู้นำประเทศต่างๆ รวม 12 ประเทศ และไทยยังมีโอกาสหารือกับ 3 องค์กรระหว่างประเทศคือธนาคารโลก World Bank กองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF และองค์การการค้าโลก WTO ทุกฝ่ายต่างเห็นพ้องที่จะร่วมมือกับไทยในประเด็นเศรษฐกิจและการค้า นางศุภจีได้กล่าวถึงการผลักดันกรอบความร่วมมือเศรษฐกิจดิจิทัล ASEAN DEFA ซึ่งไทยทำหน้าที่เป็นประธานในการจัดทำกรอบความร่วมมือนี้ เพื่อเชื่อมโยงการแลกเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัลระหว่างประเทศสมาชิกถ้าเราทำเรื่องนี้สำเร็จ ASEAN จะเป็นภูมิภาคแรกของโลกที่มีกรอบดิจิทัลในการเชื่อมโยงข้อมูล ซึ่งจะยกระดับภูมิภาคของเราให้โดดเด่นในเวทีโลกนางศุภจีได้เผยว่า เราเตรียมจะหารือเพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนเข้าสู่การตกลงร่วมกันในเดือนเมษายนปีหน้า ประเด็นสำคัญที่ ASEAN ให้ความสนใจในการประชุมปีนี้คือ Inclusivity การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และ Sustainability ความยั่งยืน ส่วนการประชุม APEC มุ่งเน้น 3 หัวข้อหลักคือ Connect ความเชื่อมโยง Innovation นวัตกรรม และ Prosperity ความเจริญมั่งคั่งร่วมกัน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลคือนโยบาย Quick Big Win ซึ่งเป็นการเน้นกระตุ้นสั้นวางรากฐานยาวและกระจายตัว นางศุภจีได้รับเกียรติให้กล่าวแทนท่านนายกรัฐมนตรี เนื่องจากท่านติดภารกิจสำคัญ ซึ่งได้แสดงวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลไทย ซึ่งได้รับความสนใจจากหลายประเทศ หลังจากนั้นหลายประเทศได้ขอเจรจาทวิภาคีเพิ่มเติมทั้งอย่างเป็นทางการและกึ่งทางการ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ไทยกลับมาอยู่ในความสนใจของโลกอีกครั้ง และเราจะเดินหน้าผลักดันการค้าเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด แต่เหตุใดที่ไทยได้รับความสนใจจากประเทศต่างๆ และเป็นศูนย์กลางของการค้าโลกในอนาคต คำตอบอาจจะอยู่ในการเปลี่ยนแนวทางการค้าและการเชื่อมโยงดิจิทัลระหว่างประเทศทำให้ไทยมีศักยภาพ และความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางความมั่นคงทางอาหารของโลก แต่เราจะเติบโตไปยังไหนในอนาคต มีข้อคิดเห็นและความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปลี่ยนแนวทางนี้ มาถามตัวเองว่า เราจะเติบโตไปยังไหนในอนาคต มาสนทนากันในกลุ่มคอมเมนต์ดูว่าความคิดเห็นของทุกคนอยู่ที่ไหน